เราสามารถเริ่มต้นดูแลความอ่อนเยาว์เนี่ยได้ภายในจากตนเอง ส่วนหน้าที่ของหมอเองเนี่ยก็จะช่วยคืนในเรื่องของความอ่อนเยาว์จากภายนอกให้กับคนไข้ค่ะสำหรับในเรื่องของความอ่อนเยาว์อะค่ะหมอให้ความสำคัญกับสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีสำหรับสถาบัน Beauty Age นะคะเราจะเน้นไปในส่วนของการออกแบบขั้นตอนการคืนความอ่อนเยาว์เฉพาะบุคคล หลักๆเนี่ยหมอก็ใช้ในเรื่องของนวัตกรรม AI ต่างๆนะคะเข้ามาตรวจจับในเรื่องของมาตรวัดว่าคนไข้แต่ละท่านเนี่ยจะสามารถมีการดูดีขึ้น หรือว่าเราคืนความอ่อนเยาว์ให้เขาได้ประมาณไหนนะคะ เราจะเริ่มกันตั้งแต่ที่ให้คนไข้เนี่ยมองเห็นภาพก่อนว่า preference ของแต่ละบุคคลต้องการ รวมถึงการคืนความอ่อนเยาว์เนี่ยแต่ละบุคคลก็ต้องการในระดับที่แตกต่างกัน เมื่อเห็นภาพสุดท้ายตรงกัน เราถึงจะเริ่มเลือกเครื่องมือ แล้วก็นวัตกรรมเข้ามารับการแก้ไข